สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะพากินส้มตำครับผม นี่ครับผม ส้มตำครับผม โอ้ ยอดครับผม นี่ก็ผักบุ้งครับผม ดูนะครับผม ตำเองครับผม ดูสีสันครับผม น่ากินไหมครับผม มีใบชะพลู มีอันนี้ด้วยครับผม นี่ครับผม น่ากินไหมครับ ครับผม มากินด้วยกันครับพี่น้อง ด้วยกันครับผม โอ้โห นี่เขาใส่มะเขือ ไอ้อะไรนะ มะเขือขนน่ะ มะเขือไข่ มะเขือขน ครับผม จวดจ้าดเลยพี่น้อง ยอดมากครับผม กินด้วยกันครับผม แล้วผมเหน็บกล้องก่อน ถือไว้ ขากล้องก็สูงสูงพี่น้องเอ้ย เอา มา ข้าวด้วยกันครับผม ส้มตำ วาย มาเลยครับผม ส้มตำ มันกินส้มตำครับผม ส้มตำ ส้มตำ มีปลาจิโก้ด้วยครับผม ตอนแรกว่าจะตำแตง เปลี่ยนใจ หันมาตำไอ้มะละกอ โอ้โห สุดยอดพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งเนาะ ปลูกเองเนี่ย อร่อยครับพี่น้อง มา มา กินข้าวด้วยกันครับผม ครับ ส้มตำครับผม วันนี้ เข้ากันดีครับผม มา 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 ครับผม ส้มตำ ครับ หน้าตาส้มตำครับผม